สองหนึ่งไป หลานเจ้าสัวตักตาด ยี่สิบหกสิบเชิญ หนึ่งนาทีท่าน อาช้างเผือกฟังไว้สักกันไอ้ ฟังไว้สักกัน เอาขยับออกท่านขยับออกอ่าหลังทางขยับออกนะครับเพราะว่าบังไฟผมยังเหลือหลาย อาแกะต้องข้ามผู้น้องละเคลื่อนออกมา ต่อหลานเจ้าสัวเลยนะครับแกะทองคำ หลาย
ช้างเผือก
ช้างเผือกน้องโชคดี สามสองหนึ่งไป แล้วก็ เพื่อนอยู่ด้วยกัน กับตุ้งตุ้งแล้ว กับทาง กับ กับขนานะครับขนา ดำเบิ้งกันละเพราะว่าวันตุ่มมาเลย เร็วๆตัวหาช่องคน เบิกดำเบิกฟัง